ต่อจากนี้เป็นการบรรยายธรรมะโดยพระอาจารย์ Bhuriwattano ภิกขุ หรือหลวงพี่หมอประจำวัดท่าประชุมบ้านดอนดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านสดับรับฟังได้ณบัดนี้
เจริญพรกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มานึกถึง พระพุทธประวัติ แล้วก็ มาถามตัวเองว่า อะไรนะเป็นสิ่งที่ ทำให้ อาตมาสนใจในพระพุทธศาสนา ที่สุด ความจริงต้องคำตอบ สำหรับคำถามนี้ก็มีหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่คิดได้วันนี้ก็คือ สังเกตอย่างหนึ่งว่า มันเป็นเพราะ พระกรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็น สิ่งที่เด่นชัดมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ อาตมา มีความต้องการอยากจะเป็นได้อย่างนั้น คือคือพระองค์เป็นฮีโร่ของอาตมา ในในเรื่องนี้ อาตมาก็ฝันว่า มีความต้องการที่จะเป็นผู้ที่สามารถให้ได้อย่างพระพุทธเจ้า คือยังไงครับ ก็คือให้ได้อย่างไม่มี ข้อแม้ นะครับ ให้แบบไม่หวังผลตอบแทน ให้แบบปิดทองหลังพระ ให้ทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องให้ ทั้งที่ถ้าไม่ให้เราจะได้ผลประโยชน์มากกว่า ครับ คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะเราคิดดูซิว่า ถ้าเป็นในโลกปกติเนี่ยถ้ามีใครคนใดคนหนึ่ง ค้นพบความลับที่ทำให้มนุษย์ทั้งปวงมีความสุข สิ่งที่เขาจะทำสิ่งแรกเลยที่เขาคิดคืออะไร สิ่งแรกที่พวกเราคิดคืออะไร ถ้าเราทำได้อย่างนั้น เราก็คิดว่าโอ้ เราน่าจะมาปกป้องไอ้ความลับนี้ไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องมา หาทางที่จะ ยึด จองว่าเป็นของเรา เพื่อที่ว่าเราจะได้นำมาใช้เป็นประโยชน์เพื่อที่เราจะนำมาขายให้คนอื่นได้ ราคาแล้วก็จะได้กำไรมหาศาลร่ำรวยสุขสบาย แต่พระองค์ทำในสิ่งตรงกันข้ามเลย พระองค์ทรงค้นพบความลับอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้มนุษย์มีความสุข แต่สิ่งที่พระองค์ทำก็คือพระองค์ได้มอบให้กับ ทุกคนที่ มีปัญญาที่จะรับฟัง ทุกคนที่มีปัญญาที่จะสามารถเข้าใจได้ ทุกคนที่มีปัญญาที่จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตของเขาได้ ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ยังทรงสอนอีกว่า ทำอะไรก็ตาม ทรงสอนพระพุทธสาวกว่า ขอจงทำเพื่อ เพื่อความสุขที่สูงสุดของแก่ชาวโลก เพื่อเกื้อกูลต่อโลก พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ นั่นคือสิ่งที่พระองค์สอนไว้ นั่นคือคติหรืออุดมการณ์ ของพระอรหันต์ ดังนั้นสิ่งนี้ก็คือเป็น ถ้าจะ นิยามว่าพระองค์มีอะไรในความให้แบบนี้การ การให้แบบนี้นะครับก็คงต้องเรียกว่าเป็น ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ที่เคยได้ยินมาก็คือ มีคำว่า mentality of generosity mentality of generosity หรือ จิตวิญญาณ หรือจิตสำนึก แห่งความเอื้ออาทร หรือจิตวิญญาณแห่งความใจดี จิตสำนึกของความใจกว้าง ซึ่งพระพุทธองค์มีสิ่งนี้ สิ่งที่ทำให้ เราเป็นผู้ให้ได้ จริงๆความลับคืออย่างหนึ่งก็คือ เราจะเป็นผู้ให้เช่นนั้นได้ก็คือ เราต้องปฏิบัติจริงๆก็คือเราต้องเป็นผู้ให้จริงๆ ครับถ้าเราไม่เคยเป็นผู้ให้ เราก็คงจะไม่เป็นผู้ให้ที่ ที่อย่างนั้นได้เพราะว่าสิ่งที่เราจะไม่เคยเรียนรู้เลยก็คือ ความลับของการให้ก็คือว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ใช่ไหมครับ คนที่เคยเป็นผู้ให้มาจะรู้ตัวนี้ทุกคน ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อะไรกลับมาเวลาเราให้เราได้ ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆด้วยเพียงแต่ว่าเราบางทีเราไม่สามารถพูดได้ เราไม่สามารถที่จะ แสดงออกมาได้ว่า คือไม่สามารถนิยามได้ชัดเจนว่า ว่ามันคืออะไรนะในการที่ทำทำไมเราถึง ให้แล้วมันมันมีความรู้สึกดีมากๆนะครับ แต่ทุกครั้งที่คนที่คนที่ให้จริงๆคนที่ให้โดยไม่หวังผลเคยให้แบบไม่หวังผลตอบแทนจริงๆจะมีความเข้าใจแบบนี้ แล้วก็จะรู้ว่าโอ้ จริงๆแล้วการให้มันยิ่งใหญ่กว่าการรับจริงๆการให้เป็นสิ่งที่ มีค่าการให้เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ความเอื้ออาทรเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ความมีใจดีความใจดีนะครับ ใจดีในลักษณะที่ คือ generous คือใจกว้าง เป็นธรรมชาติของมนุษย์ และการให้ก็ไม่เคยทำให้เรา เดือดร้อนจริงๆ เพราะว่า ถ้าเราให้ด้วยปัญญา ถ้าเราให้ตามสมควรแก่ เหตุและผล เราให้ตามสมควรแก่ อัตภาพของเรา การให้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายเลย ถ้าเราสามารถให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่ ปล่อยวาง จิตใจที่ไม่ยึดติด ให้เพื่อเป็นการฝึกฝน ให้จิตใจเรา ผ่องแผ้วขึ้น จิตใจเราสะอาดขึ้น จิตใจเราสูงขึ้น จิตใจเรา บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวงมากยิ่งขึ้น ให้ทีละนิดทีละนิดก็ ขัดเกลาจิตใจไปทีละนิดทีละนิด นั่นก็คือการปฏิบัติธรรม เหมือนกัน นี่ก็อธิบายเหมือนกันว่า คือเมื่อเร็วๆนี้อาตมาก็มีประสบการณ์ที่ รู้สึกแปลก คือ อาตมาไม่เคยเห็นใครตายมาก่อน ในชีวิต แล้วเมื่อคนไข้ ผู้มาพำนักที่กุฏิชีวบาล ท่านหนึ่งคือหลวงปู่ขานได้ มรณภาพไปเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกที่อาตมามีความรู้สึก ที่ได้อยู่กับความตายอย่างใกล้ชิด ซึ่งตอนแรกอาตมาก็ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีมีความรู้สึกยังไงต่อสิ่งนั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าพอพอมันเกิดขึ้นจริงๆนี่ก็เป็นความรู้สึกที่ มีประโยชน์มากๆ คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์มากๆ เพราะนอกจากจะทำให้การปล่อยวาง การที่อาตมาพูดมาตลอดว่าทุกคนต้องตาย ทุกคนจะต้อง ไม่ควรไม่ไม่ควรจะประมาท ควรจะ มีสติคำนึงถึงการตายของตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันทำให้สิ่งเหล่านั้นมี มีความเป็นจริงขึ้นมา มีความมีชีวิตขึ้นมา มีชีวิตของ เป็นจริงขึ้นมาใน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 ใจของอาตมา แล้วสิ่งหนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นเลยที่ไม่ไม่ไม่ได้คาดฝันมาก่อนก็คือ ยืนอยู่ตรงนั้นมีมีศพศพหรือ รูปขันของ ของหลวงหลวงปู่อยู่ข้างๆอยู่บนเตียง สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือความรู้สึกอยากจะให้อะไรบางอย่างแก่ แก่หลวงปู่นะครับ แล้วตอนนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือช่วย ทำให้ สิ่งที่จะต้อง จัดการกับสรีระของหลวงปู่ก็คือการ สรงน้ำให้หลวงปู่ แล้วก็ ห่มดอง ห่มจีวรคลุมครองจีวรให้ช่วยให้ครองจีวรให้หลวงปู่เป็นครั้งสุดท้าย ก็อยู่ตรงนั้นก็ทำเช่นนั้นก็ช่วยหลวงพี่ท่านอื่นทำ ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็ทำก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่ควรทำพอสมควรทำเสร็จก็รู้สึก สบายใจรู้สึกปีติ พอมีโอกาสมาเห็นวิดีโอเทป รูปถ่ายของกิจกรรมเช่นตอนตอนนั้น ก็รู้สึกว่าโอ้ มันช่างงดงามจริงๆมันมันเป็นมันเป็นกิจกรรมที่ ที่งดงาม จริงๆเป็นกิจกรรมที่ เป็นการลาครั้งสุดท้าย เป็นการลา ราวกับว่า เรา ปฏิบัติต่อญาติสนิทของเราที่เราเคารพอย่างยิ่ง แต่พอมามามานึกดูก็จะรู้ว่าก็จะเห็นว่า โอ้แต่จริงๆแล้วเราเพิ่งรู้จักหลวงปู่ขานเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานี่เอง ครับเป็นเวลาสั้นๆมากๆแต่ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด สำหรับความสัมพันธ์ระหว่าง คนพึงจะมี เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ แต่ว่า อาตมาก็มั่นใจว่าอาตมาได้ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยเหลือที่จะให้ แก่หลวงปู่ขาน และหลวงปู่ขานก็รับด้วยความ เต็มใจ รับด้วยความรู้สึกที่ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกร้องว่าว่าอยากจะรับ แต่รับด้วยความรู้สึกที่ท่านก็รู้ว่าเมื่อท่านให้คนอื่นมาช่วยท่าน ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเรามี จิตสำนึกแห่งการแห่งความเอื้ออาทร Mentality of Generosity ซึ่งเป็นคำที่ professor ที่ Harvard ชื่อ Ellen Langer ได้ได้ เขียนไว้ได้ได้เคยพูดขึ้นมานะครับ ซึ่ง Ellen Langer นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีคุณูปการมากมาย ในการทำให้ mindfulness หรือว่าการมีสติเนี่ย ได้มี อิทธิพลหรือมีมี ความ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกในปัจจุบันนี้แล้วเราก็การการปฏิบัติธรรม มีหลายคนในโลกนี้ได้ได้มีความสนใจในการ ภาวนาในการ นั่งสมาธิ แล้วแล้วก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นจากจากการภาวนา ครับวันนี้ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้ว ก็อยากจะ พูดกับพวกเรากัลยาณมิตร เกี่ยวกับเรื่อง ความสำคัญของการให้ มีประโยชน์ของการให้ ความเป็น มนุษย์ของของการให้ แล้วก็อยากจะชวนให้ลองลองไป ลองไปใช้ดูซิว่าในในชีวิตของเราในปัจจุบันในเวลาต่อไปเนี่ย ถ้าเราจะทุกครั้งก็มีสติและเมื่อเรามีสติ แล้วเราก็ จะตัดสินใจว่าจะทำอะไร ถ้าเราถ้าตัวเลือกตัวหนึ่งเป็นการให้แล้วเราคิดดูว่านั่นนั่นเป็นสิ่งที่เราเลือกบ่อยขึ้นให้เป็น วินัยเป็นนิสัย ก็จะทำให้ชีวิตเรา ได้ พัฒนาให้เจริญขึ้นให้สูงขึ้น เป็นหนทางอย่างหนึ่งเหมือนกันจากปุถุชนไปสู่อริยชน ก็คือ เมื่อเรารู้จักให้ เมื่อเรารู้จักที่จะ ช่วยเหลือ ผู้อื่น แทนที่จะติดยึด แทนที่จะเห็นแก่ตัว แทนที่จะ หวง แทนที่จะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการ แย่งชิงจากผู้อื่น ถ้าเรารู้จักเป็นผู้ให้ ชีวิตนี้ก็จะมีความสุขยิ่งขึ้น เราจะพบความจริงที่แท้จริงได้ เร็วยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมเทอญเอวัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ